ไปยัง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สามย่านมิตรทาวน์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่งานเสน่ห์วีแกน Plantbase นะคะ มีบูธเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราไปดูตามบูธต่างๆกันนะคะ ว่ามีอะไรเลยค่ะ โอเค บูธแรกมาจากจังหวัดสงขลานะคะ ให้น้องแนะนำเลยดีกว่าว่าเป็นอะไรคะโอเค
อันนี้เป็นทอดมันปลาจากพืชค่ะของจังหวัดสงขลาค่ะ
อืม ทำมาจาก
ปลาจากพืชค่ะ
ปลาจากพืช
ค่ะ
คืออะไรอ่ะ ช่วยขยายนิดนึงปลาจากพืช
เป็นปลาที่เอ่อมาจากพืชที่เอาพืชมาทำเป็นปลา
อ๋อ เอาพืชมาทำเลียนแบบเป็นเนื้อปลา
ค่ะ
แล้วก็ไปเป็นทอดมัน โอเคค่ะ
ค่ะ
เอาเมนูต่อไป อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นปอเปี๊ยะซอยเก้าค่ะ จะเป็นเอ่อปอเปี๊ยะไส้เผือกแล้วก็ไส้ฟักทอง แล้วก็จะมีไข่แดงเค็มตรงกลาง เป็นสินค้าที่มาจากจังหวัดตรังค่ะ
อ๋อ เป็นจากตรังนะคะไข่นี่ถือเป็นวีแกนไหมคะ
ใช่
คิดว่านะ
เนอะ
ใช่
<laughs> โอเค ขอบคุณค่ะอ่ะต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ซูชิไส้ผักรวมค่ะกับซอสฟักทองค่ะ
อะไรนะ
ซอสฟักทองค่ะ
ซอสฟักทองซูชิไส้ผักรวมกับซอสฟักทอง ม่วงๆนี่คืออะไรคะ
เอ่อข้าว
ไรเบอรี่
ใช่ค่ะ
เนาะ แล้ว
อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ค่ะนักเก็ตปลาแต่ว่าเป็น
อ่าเบอร์เกอร์
plant-based นะคะเป็นแค่โปรตีนเกษตร
อ๋อ เป็นโปรตีนเกษตร เป็นนักเก็ตปลาข้างใน จากที่ไหนคะ
จาก Plant Corner จังหวัดชลบุรีค่ะ
ชลบุรีนะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวมาอันนี้เต็มถาดเลยเป็นอะไรคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเห็ดแครงสเต็กค่ะ
อืม
จากร้านมัดใจค่ะสงจังหวัดสงขลา
จังหวัดสงขลา เป็นเห็ด เห็ดแครงคือเป็นชื่อเรียกเฉพาะถิ่นไหมคะ
แครง
เห็ดแครง
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่เนาะ มันจะเป็นถ้าเปรียบจากในในในเมืองในกรุงเทพก็จะเหมือนกับพวกเห็ดที่ขึ้นตามขอนไม้อย่างนั้นใช่ไหมคะ ชนิดเดียวกันไหม
แต่ส่วนมากของเห็ดแครงเนี่ยตรงนี้เขาจะจะเป็นเฉพาะเลยค่ะ
โอเคมานี่ใกล้ๆหน่อย
ต้องต้องเหมือนกับว่าเพาะถ้ามันปลูกยากมากในสำหรับภาคใต้นะคะเขาก็เลยใช่ใช้วิธีการปลูกจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นเองค่ะ
อ๋อใช้วิธีการปลูก
แต่พอเขามาวิจัยว่าตัวเห็ดแครงเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าเห็ดอื่นๆนะคะ ก็เลยยกระดับตัวเห็ดแครงเนี่ยมาแปรรูปแล้วก็สนับสนุนทางชุมชนเกษตรกรชุมชนกลุ่มบ้านเห็ดแครงเนี่ยมาทำเป็น หมู่บ้านที่ขายปลูกเห็ดแครงเกิดขึ้น แล้วก็มาเดมอนเป็นเมนูอาหารซึ่งสเต็กแล้วก็หมูปิ้ง ส่วนเมนูที่เราเสิร์ฟให้ดูตอนนี้ก็คือเป็นสเต็ก plant-based
อ๋อ โอเค
ใช่
จากจังหวัด
จังหวัดสงขลาค่ะ
สงขลาค่ะ
จังหวัดภาคใต้
โอเค
แบรนด์มัดใจนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
แวะมาด้วยนะคะ
อันนี้ขอไปชิมแล้วหนึ่งอัน
อร่อยดีมีสุขภาพต้องแวะมาที่นี่นะคะ
โอเค อันนั้นเป็นอะไรเอ่ยเอามาทางนี้ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นพานินี่ค่ะ
อันนี้เป็น
นี่หมูปิ้งค่ะ
อ๋อเป็นหมูปิ้งทำมาจากทำมาจากเห็ดเหมือนกัน
เห็ดแครงหมดเลย แบรนด์มัดใจจะส่วนมากจะใช้เป็นเห็ดแครงหมดเลย แล้วก็มีแบบสำเร็จรูปแบบตัวนี้นะคะ ก็คือทำเป็นปรุงรสนะคะ เป็นแบบราดเห็ดแครงแล้วก็คั่วกลิ้งนะคะ
อ๋อนี่นี่นี่หน้าตาเห็ดแครง นี่หน้าตาเห็ดแครงเป็นอย่างนี้
ตัวนี้แบบเราสามารถไปเดมอนเป็นเมนูอาหารได้ใส่กับเครื่องต้มยำใส่กับอะไรได้ให้เราแบบทานเล่นเพราะว่าตัวเห็ดแครงเนี่ยเขามีอ่าสรรพคุณทางด้านซุปเปอร์อาหารทางด้านพืชดีมากๆเลย
อื ม เป็นเป็น superfood นะถือว่าเป็น superfood นะโอเค
ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็นทางเมนูทางเราได้เดมอน
เอาแหล่งใต้เชิญชวนหน่อย
วันนี้มีโปรอะไรอ๋อหนูหนูหนู
เอา เอาเอาไม่ใช่เหรอ
ได้ได้ไม่ใช่ไม่ใช่คนเหล็กได้
ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อไม่ได้แหล่งใต้เออ
ของเราเป็นบริษัทเภสัชค่ะที่ช่วยสนับสนุนภายในใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ใจนะคะ
ขอบคุณค่ะ